มีช่อง YouTube แล้ว ตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นพื้นฐานเป็นแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิธีการ เอาคลิปวิดีโอออกจาก แอป KineMaster นะคะ เพื่อที่จะอัปโหลดลงช่อง YouTube ของเราค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้ทุกคนไปที่แอป KineMaster ค่ะ เมื่อเรามาที่แอป KineMaster แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีโปรเจกต์หรือคลิปวิดีโอนะคะ ที่เราทำค้างเอาไว้ หรือเรายังทำตัดต่อยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเราทำค้างเอาไว้นะคะ โปรเจกต์ต่างๆ มันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ามีการมีโปรเจกต์นะคะ แล้วเรามาทำการตัดต่อต่อได้เลยนะคะ โดยการที่เราจะมาคลิกที่วิดีโอที่เราจะต้องการตัดต่อนะคะ แล้วกดปุ่มสีแดงที่มีปากกาอยู่ข้างในตรงนี้ได้เลยนะคะ ทำการตัดต่อต่อได้เลยค่ะ เราอาจจะแบบว่าวันหนึ่งสองวันอะเราจะตัดต่อยังไม่เสร็จนะคะ เราก็มาตัดต่อได้เรื่อยๆนะคะ จากการทำแบบนี้นะคะ ทีนี้วันนี้อินจะมาแนะนำในเรื่องของการที่จะเอาคลิปออกจาก แอป KineMaster อันนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาคลิป ที่เราตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ อัปโหลดในช่อง YouTube ของเราอะค่ะ ที่เราแบบตกแต่งเรียบร้อยใส่ปกใส่โปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อินจะมา ทบทวนในเรื่องของการตัดต่อนะคะ หัวคลิปนะคะ ตัดต่อกลางคลิปแล้วก็ตัดต่อท้ายคลิปว่าทำยังไงนะคะ ตัดต่อหัวคลิปนะคะ เราก็ สมมุติเราไม่เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึงตรงนี้เราไม่อยากได้นะคะ เราให้กดที่คลิปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดที่รูปกรรไกรค่ะ แล้วกดที่ ตัดไปทางซ้าย ของหัวอ่าน คือมีรูปกรรไกรอยู่ทางด้าน หัวของคลิปนั่นเองนะคะ เราก็กดเข้าไปแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ อ่า นี่คือการตัด หัวคลิปนะคะ ต่อไปการตัดระหว่างคลิปนะคะ ตัดระหว่างคลิป ให้เราคลิกที่ คลิปหนึ่งครั้งนะคะ ที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะคะ เราจะต้องคลิกนะคะ เคอร์เซอร์เนี่ย เราจะต้องอยู่ในจุดที่เรานั้นไม่ต้องการนะคะ จุดเริ่มต้น ของวิดีโอที่เราไม่ต้องการ จุดเริ่มต้นนะคะ จำไว้แล้วก็คลิกที่รูปวิดีโอหนึ่งครั้ง มันจะมีนะคะ สีเหลืองขึ้นมา แล้วก็มีบาร์นะคะ มีเครื่องมือแก้ไขขึ้นมา กดที่ รูปกรรไกรค่ะ แล้วกดที่คำว่าแยกที่หัวอ่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของคลิปที่เราจะไม่เอานะคะ ต้องการที่จะตัดทิ้งนะคะ แล้วจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เราใช้มือนั้นลากนะคะ กดค้างที่พื้นที่ว่างนะคะ แล้วลากเข้าไป นะคะ เราไม่เอาถึงตรงไหนนะคะ สมมติถึงตรงนี้ เราก็กด ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะได้เลย มันเหมือนการตัดหัวค่ะ เพราะคลิปนี้มันก็เหมือนคลิปเดี่ยวคลิปหนึ่ง คลิปนี้มันก็เหมือนคลิปเดี่ยวคลิปหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดตัดตรงจุดที่เราแบบไม่ต้องการจุดเริ่มต้นตรงเนี้ยจนถึงจุดที่เราไม่ต้องการสิ้นสุดตรงไหนให้เรา ใส่ circle ไว้ตรงนั้น แล้วเราก็กดที่รูปกรรไกรแล้วก็ตัดออกไปได้เลยนะคะ ทางด้านหัวของมันนะคะ เรียบร้อย ติ๊กถูกนะคะ ทีนี้ตัดทางด้านท้ายค่ะ ตัดทางด้านท้ายอ่าเราสมมุติอาจจะแบบเอาตั้งแต่จุดนี้ไปนะคะ เราเอาตั้งแต่จุดนี้ไป คลิกที่คลิปหนึ่งครั้งนะคะ คลิกที่รูปกรรไกร แล้ว ตัดไปทางขวามือ รูปกรรไกรจะอยู่ทางท้ายนะคะ คลิกถูกค่ะ แบบนี้นะคะ แบบ ง่ายๆเลยนะคะ สมมุตินะคะ นี่คือคลิปที่เราตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะ เอาคลิปนี้ออกนะคะ ออกจากแอป KineMaster นะคะ ให้กดไปทางด้าน มุมขวามือด้านบนนะคะ จะมีรูป ลูกศรอยู่ออกไปนะคะ กดนี่ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกด ตัววิดีโอที่เราต้องการ จะเอาออกนะคะ จากแอป KineMaster อันนี้นะคะ วิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ นะคะ แล้วเรากดที่เมนูตัวที่สองที่เป็นแชร์นะคะ แล้วก็กดที่คำว่า export ได้เลยค่ะ รอนะคะ ให้ตัวสีแดงเนี่ยค่ะ วิ่งจนหมดเส้นนะคะ นั่นหมายถึงว่าเอาคลิปออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคลิปไหนยาวนะคะ มันก็จะใช้เวลาระยะเวลานานนิดนึงนะคะ มันขึ้นอยู่กับ ความยาวของคลิป ความคมชัดของคลิปด้วยนะคะ เรารอให้เขา นะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปดูคลิปนะคะ ที่ มันออกมาแล้วเก็บไว้ในในแกลเลอรี่ของเราตรงที่เก็บรูปภาพของเรานะคะ ในมือถือได้เลย คลิปนั้นก็พร้อมที่จะเอาขึ้นอัปโหลด เราสามารถที่จะอัปโหลดลง ช่อง YouTube ของเราได้เลยค่ะนะใกล้เสร็จแล้วนะคะ คลิปสั้นๆ อินสมมุตินะคะ อินทำให้ดูสั้นๆนะคะ เพราะว่า เอ่อมันจะได้ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะคะ แล้วอินก็จะสอนทีละเรื่อง อินจะแนะนำทีละเรื่อง อินจะแบ่งปัน อินก็จะแบ่งปันทีละเรื่องแบบนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจและสามารถทำตามได้ นะคะ เมื่อคลิปเสร็จแล้วค่ะ มันจะเด้งมาที่หน้าเดิมนะคะ มันจะเด้งมาที่หน้าเดิมของเราเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามันเด้งมาตรงนี้นะคะ สีแดงมันมันถึงมันเดินมาถึงสิ้นสุดแล้ว เราเด้งมาถึงตรงนี้แล้ว นั่นหมายถึงว่าคลิปเนี่ย มันเข้าไปอยู่ใน ในแกลเลอรี่ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ไปดูว่าคลิปมันมาหรือเปล่านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนะคะของเราที่เรา export เมื่อกี้ค่ะ เราไปดูที่แกลเลอรี่เลยนะคะ อ่าแกลเลอรี่เนี่ยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ตัวมันจะเป็นคลิปล่าสุดอันนี้นะคะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยเนี่ยแหละค่ะ แล้วตรงเนี้ยเราก็จะสามารถที่จะเอา อัปโหลดวิดีโอตัวเนี้ยเอาลงช่อง YouTube ของเราได้เลยนะคะ คลิปหน้าอินจะมาแนะนำตัวเรื่องของการอัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube ว่าทำยังไงนะคะ อินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อินด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดนะคะในเนื้อเรื่องดีๆ ที่อินจะนำมาแบ่งปันให้ทุกคน สามารถที่จะสร้างช่องทางสร้างรายได้กับตัวเองนะคะทำวันนี้เพื่ออนาคตของตัวเรา และคนที่เรารักในวันข้างหน้าค่ะ เมื่อเราสร้างเศรษฐกิจของตัวเองได้แล้วนะคะ เศรษฐกิจภายนอกมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันก็จะไม่มีผลกับตัวเราและครอบครัวของเราแน่นอนค่ะ แล้วเราก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักด้วยนะคะ มาสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ มาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ